ครับ นี่เป็นนี่ก็ เป็นการบันทึกวิดีโอของ ทีมงานเถ้าแก่น้อยเนาะครับ ตักดินบ้านหนองขาม งานเหมา งานเหมาลงบ้านใหม่หน้าสวน บ้านใหม่หนองไส้หลังโลตัสอรัญเนาะครับเนาะ ดำเนินการตักโดย สนณสระแก้ว ครับ งานเหมากติดใจหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะ สองตักแล้ว ครับจากใส่จากตักกับพี่น้องกันนับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับตอนนี้ทีมงานเถ้าแก่น้อยกำลังจอดรออยู่เทิงๆเป็นแถวกับพักเที่ยงพอดีครับตอนนี้ก็ มื้อนี้เป็นวันที่น่าจะเป็นยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเดือนของวันวาเลนไทน์ สระก็ลึกสั่นเครื่องพุ่นละพี่น้องเนาะจักเลิกปานใดก็เบิ่งเอาเองเนาะ ก็ว่าจิ้มปิ้มเติบพุ่นละ อืมเมื่อกี้ลืมบ่ได้นำดอก อ่าอันนี้ก็บักบอมกับนางอายเนาะครับกำลังขึ้นจากบ่อ ใส่ดินกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยหลายกับเบิ่งเอาโลด อ่านี่ก็รถเสียห่อ เพิ่นมาตักน้ำแต่ว่าเพิ่นไปลงงานเพิ่นดอกรถหน่อยเนี่ย รถหน่อยแต่เพิ่นก็แห้งเติบอยู่ หน่อยก็ใส่ตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รถเสียห่อลูกชายเพิ่นครับลูกชายเพิ่นชื่อว่า หมูแฮม ตอนนี้ มัน ตักมาจนใกล้สิเบิดมันเป็นทางขึ้นพ่อเจียมแป้มอยู่ครับตอนนี้ หนาเงื่องกังเด้งกันขึ้น อ่า เห็นรถหมูแฮมกำลังขึ้นไหวบ่ได้ดันตูดซอยครับ เพิ่นมีสโลเขียว ไว้บริการถ้าคันใดขึ้นบ่ไหว เอ่อ คือคนขับแมคโครคือนายทองสนณสระแก้ว รถเฒ่าแก่เพิ่นคือเสียหลาบบ้านหนองคำบ้านน้ำคำ อ๋อ บัดนี้ เสียแกะกำลังถอยออกลงมาเนาะ คันนี้ แซด เอฟ เกียร์ แซด เอฟ ครับ แต่บางท่านก็ เห็น คอมเมนต์มาว่าเอ้าหกล้อใส่ แซด เอฟ ได้นำบ่ ใส่ได้เบิดเลยครับ สมัยใหม่นี่ เพิ่นมีหัวหมูล้อหัวหมูหน้าเกียร์นะครับพี่น้อง เฮาสิเอาเกียร์รุ่นใดมาส้นกับเครื่องรุ่นใดเฮาก็บอกเขา ว่าผมใส่เกียร์ แซด เอฟ เด้อสิไปส้นกับไอ้เครื่อง หก บี จี จังซี่ ถ้าหัวหมูมันคนละรุ่นเฮาก็ไปถามซื้อเขาเขาก็ติดจัดทางร้านก็ติดจัดมาให้ ว่า อ้าวสมมุติว่าใส่เกียร์ ล็อกเล็กเอ้ยเกียร์ล็อกเล็กเอามาใส่เกียร์มาใส่เครื่อง เอช โอ แต่ถ้าเกียร์บางรุ่น หัวหมูมันก็สิมาส้นกันได้เลยแต่ถ้า หัวหมูบ่ได้เฮาก็ถามไปต้องไปถามไปหาซื้อมาว่าเกียร์รุ่นนี้มาใส่กับเครื่องรุ่นนี้เพิ่นก็สิจัดให้เอง เพราะว่าบางทีผู้ฟังอาจสิยังงงๆอยู่ ว่าเอ้ยมันหยังจังสิมาใส่กันได้ ถ้าใส่บ่ได้ก็หากินลำบากเพราะว่ามันขึ้นบ่บ่ไหวเพราะว่าบางทีมันเป็นงานเหมาเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็ใส่สิบตักซูเปอร์เอ็กนี่แหละ แต่คันนี้ยังบ่ทัน X ดอก ก่อนสิ X จังซั่นยามไปถอยเทพุ่นพี่น้องมันถอยบ่ฮอด ยามขึ้นบ่ก็สิมีสโลเขียวดันตูดซอยอยู่ แต่ยามไปถอยเทพุ่นถ้า มันบ่แห้งมัน ถอยบ่ฮอดพี่น้อง ไปเมื่อยอยู่รถไถ ครับ เบิ่งเนาะว่าดินหน่อยหลายส่ำใดก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันมันจ่อบนทางขึ้นถ้าถ้าบ่แห้งอีหลีก็ถอนโตบ่ไหวพี่น้อง คือจัง รถน้อยคันเมื่อกี้ได้ใส่สโลเขียวเพราะว่ามันอยู่จ่อมันเป็นทางขึ้นแล้ว อืม คุณทองสุขเพิ่นเนี่ยโอ้ยเพิ่นใส่ดินให้สะใจพี่น้อง เฮาอยากได้หลายปานใดเพิ่นก็ตักให้ เว้าก็เว้าม่วนหัวเราะก็หัวเราะแซ่บคักเลา อืมนี่คันนี้ก็ ถ้าเดิมๆแต่เก่าเพิ่นสิเป็นสองร้อยสิบ ล็อกกี้สองร้อยสิบพอมาเฮ็ดเป็นหกล้อก็เปลี่ยนหัวเป็นเดก้า แต่เครื่องเป็น หก บี จี ขีดสี่แต่เกียร์น่ะ เกียร์ยังเกียร์เป็นเกียร์ลูกเดิมคือเกียร์ฟุลเลอร์ของสองร้อยสิบ คือทางเฮาทางทีมงานเฮาเนี่ยเลิกใส่สิบล้อก็เลย ดัดตัด ดัดแปลงสิบล้อให้เป็นหกล้อ เฮาก็เขียนแบบใหม่เอามันก็ถูกต้องตามกฎหมายครับ แล้วมันเป็นรถที่แข็งแรงแห้งมากครับเพราะว่า คัสซี่มันคัสซี่ล็อก ล็อกใหญ่เนี่ยมันหนาสิบสองนิ้ว หนาสิบสอง ที่นี่มันใหญ่มันแข็งแห้งอย่างสะใจเลยพี่น้อง หก บี จี ขีดสี่ซื้อหลายปีแล้วซื้อโอ้หลายปีแห้งแล้วครับแต่ซื้อตอนนั้นสองแสน สี่มั้งถ้าจำบ่ผิดเนาะสองสามสองสี่นี่แหละ สองแสนสามหรือสองแสนสี่นี่แหละ อืม แกตักอุ้มสะใจดีครับพี่น้องครับเมื่อกี้ผมก็บ่ได้นับเลยก็ว่ามันจักตัก แต่ฮู้ว่าเพิ่นตักให้จนเต็ม อย่าลืมเด้อพี่น้อง ถ้าสิมีถมที่ถมหยังปรับสถานที่หยังก็เอิ้นหาเอิ้นใช้ทีมงานของเถ้าแก่น้อยของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าสองห้าสอง เบอร์เถ้าแก่น้อยเพิ่นเนาะ แล้วเบอร์เบอร์รองลงมาก็ศูนย์แปดหก หนึ่งห้าสองเก้าสี่สี่เก้าพี่น้อง ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นี่แหละ ครับ เบิ่งต้องใส่สโลเขียวว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเครื่อง หก พี จี ขีดสี่เกียร์ ฟุลเลอร์ของสองร้อยสิบเป็นเกียร์เดิมคันนี้เฟืองท้าย แปดสี่หนึ่งครับพี่น้อง ก็ขึ้นได้ง่ายอยู่ครับคันนี้น้องใหม่ของเถ้าแก่น้อยครับเพิ่นครับเนี่ยกะซื้อรถหกล้อช่วงยาวยาวเป็น ตามจริงเป็นรถบรรทุกรถคูโบต้าที่เขาเอาไปส่งตามศูนย์คูโบต้าพอดีเขาบอกขายก็เลยซื้อมาเครื่องเป็น เจ โอ แปด ซี สองร้อยยี่สิบแห้งมั้งพี่น้องตอนนี้ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม เบรกแห้งเบิดทั้งคันทั้งหน้าทั้งหลังแต่เกียร์ยังเป็นเกียร์แปดรอบสองของ เอช โอ อยู่ธรรมดาอยู่ก็เลยบ่ทันแห้งทอหมู่ปานใดพี่น้องแต่ก็พอใช้ได้งานเหมางานบ่เหมาบางทีก็ใส่ดินทอกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าแมคแมคโครเฮามัน control ได้นะพี่น้องก็เลยจั่งใดก็ได้บรรยายโดยคุณประสิทธิ์ ซื่อตรง ซื่อจริงกับประสิทธิ์แต้มทองแหละครับผม อยู่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วของเฮานี่แหละครับคันนี้กระบะสิดูสูงกว่าหมู่ครับพี่น้องครับ เวลาใส่ก็ใส่ได้หลายดี ฮัลโหลครับ